สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนาะเราก็มีภารกิจที่ที่จริงเป็นคำถามที่หลายๆคนแบบสงสัยแล้วก็ถามเรามาเยอะนะสำหรับแบบคนที่ไม่เคยเลี้ยงงูมาก่อนเนาะว่าแบบ texture หรือผิวสัมผัสของน้องงูแบบเหมือนอะไรนะ แต่เดี๋ยวเราจะลองให้คนที่ไม่เคยจับน้องมาก่อนมาลอง บอกเนาะลองรีวิวว่าแบบคล้ายกับอะไรเพราะด้วยความว่าเราอ่ะจับเขามาตั้งแต่เด็กอ่ะเราเลยรู้สึกว่าเหมือนแบบ เขาอาจจะ texture ไม่เหมือนอะไรเลยอ่ะโอเคก็เดี๋ยวให้พี่สาวเรานะ <laughs> เป็นคนมาลองแบบรีวิว texture ของน้องงูคนที่ไม่เคยจับงูมาก่อนเนาะจะรู้สึกว่า texture หรือว่าผิวสัมผัสของน้องเหมือนอะไรกันนะ ตอนแรกจับก่อนละกันนะ ลองนะโอเค
นี่
จับที่กลางตัวเลย
อืมอย่างนี้เหรอ
อืม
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 ไม่ควรจับหัวใช่ไหม
จับได้แต่มันก็จะมันก็จะหนี
หรอ
คล้ายกับอะไรบ้าง
ลื่นๆมีความลื่นๆแล้วก็แบบว่านิ่มๆนิดนึง
อืม อืม นิ่มพออ้วนหรือเปล่า
เออมันมีความแบบมันๆมีความแบบเย็นๆลื่นๆอืมเย็นเย็นมากเลย
เย็นเย็นลื่นๆโอเค แต่ตอนนี้คือแบบอยู่ไม่สุขมาก
อุ้ยเมื่อกี้ห่วงเมื่อกี้ห่วงเราไอ้นี่ลงไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาออกแล้วกันโอ้
มีมีความแบบพลาสติกอ่ะ
เหมือนพลาสติกใช่ไหมเออ
อืม ใต้ท้องก็คือแบบลื่นเลย
อืมเย็นเย็น
เย็นๆลื่น
เหมือนเหมือนที่คิดไว้ไหมว่ามันจะเป็นยังไง
ตอนแรกนึกว่ามันจะนิ่มกว่านี้ เพราะว่าเคยเหมือนลองจับตอนเด็กๆแล้วมันเหมือนแบบหยุ่นยุ่นเหมือนจิ้งจกอะแต่ว่าตอนนี้
อืม อืม ตัวยุ่นยุ่น
<laughs> ตอนนี้ก็คือเหมือนมันแบบ เหมือนเป็นพลาสติกมากกว่าเดิม
อืม
อืม เหมือนกระเป๋าหนังเหรอเหมือนแบบ texture แบบเป็นหนังอะ
<laughs> เหมือนกระเป๋าหนังเออ ส่วนตัวเต่าอะคือคิดว่า มันเหมือนยางเว้ย
ยาง
เออมันจะมียางประเภทหนึ่งอะที่แบบมันไม่ใช่ยางหนืดหนืดนึกออกใช่ปะยางที่แบบเป็นลื่นๆเหมือนของเล่นยางอะ feel อย่างนั้นอะที่มีเคลือบอะ
ของเล่นยางที่มีเคลือบ
เออตุ๊กตาไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยเป็น
เออเออก็
feel อย่างนั้น
ก็ก็ขาย
อืม
มันเลื้อยเลยเออแต่
หรือลอง
ได้แต่ตัวเนี้ยเลื้อยช้ากว่าใช่ปะ
ประคอง ไม่เร็วเร็วเร็วกว่าโทฟู
เร็วกว่าใช่ไหม ต้องจับไงสองมือ
ก็วิธีจับใช่ไหมให้เขาเลื้อยผ่านมือไปเรื่อยๆอย่างนี้
อ๋อ
ช้อนไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าห้ามห้ามบีบไปเลยเพราะว่าพอบีบอะเขาจะรู้สึกไม่ปลอดภัยอะเขาก็จะยิ่งดิ้น
โอเค อืม
อืมลองไหมอะ ทีละมือก็ได้โอเค แล้วก็ปล่อยปล่อยเขาเลื้อยไป
นั่นแหละ
แปลกไหมแปลกใหม่ไหม
ก็แปลกแต่ก็แบบ พูดไม่ถูกอ่ะ
อืมเอาอย่างนี้ แย่หรือดีกว่าที่คิด
ดีกว่าที่คิด
เออ
เออ <laughs> ดีกว่าที่คิด
<laughs> ดีกว่าที่คิดใช่ไหม
อืม
อืมเพราะหลายคนอาจจะชอบคิดว่างูอะตัวลื่นๆเหมือนปลาไหลหรือว่าอะไรที่แบบมีเมือกเมือกอะแต่ที่จริงคือเขาแห้งแต่ลื่น ด้วยความที่ เขาต้องเลื้อยผ่านพื้นที่หลายๆแบบใช่ไหมทั้งแบบขรุขระผิวเรียบหรืออะไรเงี้ยตัวเขาก็จะต้องมีความลื่นไว้ก่อนเพื่อให้เขาแบบเคลื่อนไหวสะดวก อืม แต่ทีเนี้ยสองชนิดเนี้ยก็ต่างกัน
อืม
ลองดูว่า texture ต่างกันไหม <laughs> โอเคเอานี้ไปเก็บก่อน
มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะพูดไม่ถูกที่มันเป็นพลาสติกแบบที่ใช้ทำห่วงยางมันคือแบบ
ใช่ไหม อ๋อเออ
ผัดลื่นๆอ่ะ
อืม
อ้วนมากเลยอ่ะโอ้โหหางมันไม่แบบหางมันเป็นอ้วนเลยอ่ะ อุ้ย
ยังไงต่างใช่ป่ะ
มันมีความนุ่มแบบ มันเป็นมันลื่นแบบไม่ใช่พลาสติกอ่ะมันลื่นแบบนุ่มๆอ่ะ
อืม
ก็เหมือนหนังแหละกระเป๋าหนังเหรอ
กระเป๋าหนังอะไรหนังงู
<laughs>
<laughs> หนังเทียมไหมถ้าลื่นกว่า
เหมือนหนังหนังเทียมแต่มีความแบบ
ไม่เหมือนเพราะว่าไม่แน่นเท่าเหรอหรือว่าไง
เออ
ปล่อยไปไม่ต้องสนใจหัวมัน
มันมาหัวมันมานี่แล้วไงไม่เป็นไรหรอก <laughs> ไม่เอา
ไม่เป็นไร <laughs> มันจะหาที่แบบ
ท้องมันจะมีความแบบลื่นๆแต่ก็แอบหนืดนิดนึง
อืมหนืดหนืดฝืดฝืดใช่ปะ
หนืดหนืดอืม
แต่อันเนี้ยจะไม่เหมือนห่วงยางแบบแบบซาวครีมใช่ไหม
อืม ใช่อันนั้นคือจะแบบลื่นๆเลยแต่อันนี้มีความแบบว่า
ลื่นๆอืม
ด้านกว่าแต่ว่านุ่ม
อืมนุ่มพออ้วน
อืม นุ่ม
<laughs> มันนุ่มพอมันอ้วนอุ้ย <laughs> ตกใจตกใจ โอเค อ่ะวาง
อ๋อจับแบบอ้วนๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เออ
มันจะหล่นไหมอ่ะ
ให้มันเลื้อยไปให้มันเลื้อยไป
ดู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 
หนัก
หนัก
อืม
อ้วนกว่า
อ้วนกว่าเยอะเลย ก็ต่างกันแหละเพราะมันคนละชนิดนะเนาะ แล้วเป็นไงตัวนี้ ก่อนก่อนที่จับกับหลังจับ ความรู้สึกต่างไหม
เออก็อาจจะไม่ได้ต่างมากนะ
ตอน เอ่อตอนที่เห็นในตู้เลื้อยๆอืม
เพราะหรือหรือเพราะเมื่อกี้จับ ซาวครีมมาแล้วก็เลยแบบพอจะเดาได้ว่ามัน texture ยังไง
เนี่ยเนี่ยตรงตรงเนี้ยชัดดีลองแบบรูปอย่างเงี้ย ก็เหมือนกระเป๋าหนัง
ก็เหมือนกระเป๋าหนังแต่แบบ
<laughs> ก็เหมือนกระเป๋าหนัง แล้วถ้าเทียบสองตัวรู้สึกว่าถ้าคนไม่เคยจับงูมาก่อนอันไหนแบบอันไหนโอเคกว่า
อืม อันนี้
อันนี้ใช่ไหมมันดูแห้งกว่าเหรอหรือว่าไง
มันมันดูแห้งแล้วก็ด้วยความที่มันเลื้อยช้ากว่าด้วย
อืมอืมอืม
อืม
แต่ texture อะ texture ก็คือแห้งกว่า
แห้งกว่าแต่ก็ไม่ไม่ได้ต่างกันมากนะ
อืมไม่ต่างมาก
อืม
แต่ตัวเนี้ยพี่ตอยไม่เคยจับตอนที่มันเด็กถูกไหมเออก็อืมแต่คล้ายคล้ายกันตอนเด็กก็ไม่นิ่มหรอกตัวเนี้ยมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเพราะว่า
ไม่เคย อ้วน
มันอ้วนตั้งแต่เด็ก
อ้วน
อืม
มันมีตรงไหนที่แบบไม่ควรจับปะ
หัว
หัวอย่างเดียว
ไม่ชอบไม่ชอบให้จับหัว แต่ก็เป็นปกติเพราะว่างูมันก็มีแค่หัวกับลำตัวเลยไงนึกออกใช่ปะ
อืม
ในธรรมชาติก็คือมันต้องเลี่ยงหัวให้แบบ ไม่ให้โดนไม่ให้โดนจับไม่ให้โดนแบบอะไรเงี้ย อืมเพราะมันใช้หัวนำทางอย่างเดียวเลย แต่คางอะได้งงปะคือแบบ
อุ้ย
แต่ก็ไม่แปลกหรอกเนาะเพราะในธรรมชาติคือแบบเวลาจะโดนโจมตีก็คือแบบด้านบนอะเนี่ยแต่จับคางจับอะไรเงี้ยปกติ
ให้มาเลื้อยผ่านมันจะ อย่างนี้เหรอ
เออ เป็นไง
ก็ไม่โดนคางอยู่ดี
ยังไม่โดนเพราะหนี
หนักหนัก
หนักหนักมากกิโลกว่าแล้วสรุปไหม ตัวแรกผิวเหมือนอะไรซาวครีมผิวเหมือนอะไร
เหมือนพลาสติกที่แบบลื่นๆเรียบๆเหมือนแบบห่วงยาง
อ่า อ่า ห่วงยาง
<laughs> ห่วงยางพลาสติก
ห่วงยางพลาสติกที่เป็นห่วงยางเด็กด้วยไม่ใช่ห่วงยางแบบชายหาดที่เป็นยางด่ำๆ
ใช
<laughs> อันนั้นมันจะด้านๆโอเคอ่ะแล้วสำหรับโทฟู
เออ โทฟู ก็เหมือนพลาสติกที่มีความเคลือบด้านแล้วก็มีความหยุ่นหยุ่น
อืม เหมือนหนังมากกว่า
เหมือนหนังมากกว่า
เออเหมือนกระเป๋าหนังท่านถ้านึกไม่ออกก็คือกระเป๋าหนังหรือแบบรองเท้าหนังอะไรเงี้ยที่เป็นแบบ
อืม
กระเป๋าแล้วเนาะรองเท้าคงไม่ทำ texture อย่างนี้
กระเป๋า
แล้วก็ถ้าแนะนำว่าคนไม่เคยจับจะรู้สึกว่าอันนี้จะรู้สึกว่า ball python ไม่เก่งเท่าใช่ไหม หรือว่าก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
เออ
อืม
ก็แนะนำทั้งคู่ <laughs> เออ
เออมีความแบบว่านิ่งกว่า
แต่ที่จริงอะพันเนี่ยต้องนิ่งกว่านี้นะ มีแต่คนมาถามว่าทำไมโทฟูมันแบบเลื้อยไม่หยุดเลยเนี่ย
หิว
หิวถึงวันให้อาหารแล้วโอเค ขอบคุณแขกกิตติมศักดิ์ ก็น่าจะแบบตอบคำถามหลายๆคนที่ถามว่าแบบ ถ้าจะจับงูอะ texture มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเราอาจจะอธิบายได้ไม่ดีเท่าแบบคนที่ไม่เคยจับมาก่อนนะเพราะเหมือนแบบเราก็คุ้นชินเนาะจับมาตั้งแต่แบบน้องเด็กๆอะไรเงี้ย อืม